สบายดีพ่อแม่พี่น้องพวกผมน้องลา ตอนนี้เฮากะเก็บเสา เสา มันก็ไปตากซีเมนต์อยู่วันนี้ ได้อยู่ดอกเนาะ เตรียมสิมุงอันนี้ออกมาเฮ็ดบ่อนอาบน้ำบ่อนล้างถ้วยเนาะ นั่งซักเครื่องพอได้มีห่มพี่น้องเอ้ย แต่บ่ฮู้ดอกคันว่าพายุเข้าว่าสิอยู่หรือบ่อยู่น่าจะบ่อยู่ดอก เดี๋ยวจะเฮ็ดไป เบื้องนี้นี่เน่งใส่กระพุ้ยแล้วได้
มัดใส่กระพุ้ยก็ได้
เอาเน่งกวบขึ้นเลย
แม่นกวบใส่เหล็กนั่นก็ได้ จังแน่น
ทำหลังคาอีกแล้ว มาจับมือค่ะจับลองมือ ได้แล้วเนาะสำนีกันเนาะ พอได้อันนั้นนะพ่อ เฮ็ดกวงหลายกันอันนั้น ทำหลังคา เดี๋ยวเราไปเอ่อมีกล้องมาเนาะน้องลาไปรับกล้องมายังบ่ทันได้ ยังทันได้แกะพี่น้องของพี่นกเพิ่นฝากมาให้ แกะกล่องก่อนจ้ะ แล้วจึงดำเนินการต่อ เป็นของแช่เย็น ตึงตึงอะไรนะ หน่อไม้ต้ม โอ้ หน่ออย่างนี้
หน่อไร่
หน่อไร่อ๋อต้มมาแบบนี้เลยพี่น้องสี่กิโล แล้วน้องลาสิไปเก็บไว้อยู่ใส่ปะนี่
เขา
<laughs> ตู้ก็เต็ม อ๋อเฮ็ดแจ่วกะปิก่อนมื้อแลง
เดี๋ยวกะปิคุยเลย ซ้อนๆหาบ่อนใส่เลย
เขามีตู้เย็นน้อยขายเด้อ
<laughs>
<laughs> เออไผบ่มีตู้เย็นมาซื้อเด้อแต่ตอนนี้เฮาได้ของกินมาเฮาตู้ของบ่พอใส่ <laughs> พี่น้อง
กินสองมื้อสามมื้อก็เบิดแล้ว
พอกินเดี๋ยวนี้มันสิพอนะเด้อ
ไว้ปะไว้กันมื้อแลงจังจัด
เดี๋ยวเราจะวางตรงนี้ก่อนเนาะแล้วเราจะ
เบิ่งตู้เฮาก็อุ่นเอาเฮาก็อุ่นกินแต่ละมื้อ
อืม เดี๋ยวจะวางไว้ดีก่อน
ขอบคุณขอบคุณพี่นกนะหน่อไม้ไล่อย่างดีเลย
ขอบพระคุณมากๆค่ะ ขอซิมนะ นี่บนน้อย
หน่อใหญ่กระซิมแล้วนะ
ต้มจืดจังหน่อย
หน่อไล่เหรอวะแม่นบ่
คือมีลายเสือนี่
หรือหน่อ ฮะ
เนาะจักหน่อยหยังปนกันสิ
เออปนปนหน่อไล่แล้วก็หน่อเล่งน้องปนกัน
ดูแช่แข็งมาอย่างดี
ทิมใส่เป๋าทิมใส่เป๋า
ล้างก่อนเนาะ เดี๋ยวมันคาย ผมแจ่ว เด็กแก้ว แซ่บพี่น้อง ต้มใส่เกลือใส่เป็นนัวบ่คือนัว ปอกอ่อนเลยบ่ นี่เราก็จะมาแกะหน่อไม้พี่น้อง จะมาปอก ปอกแล้วก็ล้าง เดี๋ยวเราจะแพ็คใส่ถุงเข้าตู้ไว้เนาะ เพราะว่าเอาเข้าแบบนี้เนื้อที่เราบ่พอ เราก็จะแกะอ่อนเลย ของฝากจากพี่นก ขอบคุณมากๆค่ะ หลังคาใหม่อีกแล้วพี่น้องโตออกมาอีก
หลังคาใหม่เสร็จแล้วนี่พี่น้องให้ดู อืมย้อนตั้งชับเลย <laughs>
บ่มีไม้เนาะ
ค่อยว่ามัดทางกลางเลยเน่งขึ้นชื่อเลยวะ ผูกใส่อันนี้
อืมอืมอืมไปแล้วก่อนเสือกเบิดแล้ว แล้วเจ้าย่างไปเอาเสือกมาเฮ็ด บ่ได้ไปเอาดอกน้ำมื้อนี้ค่ำ เราก็จะปอกอ่อนประมาณนี้เลย หลายแห้งพี่น้องเอ้ย
เย็นเนาะแรงๆออกมานั่งนี่
มันโล่งเด้ ก็ตกแลงมาไผก็ออกมานั่งอยู่หน้าห้องพี่น้องอากาศมันเย็น เออมด มึงมดกัดนี่ คันมียานางนี่แกงแล้วนี่ หูมียานาง นี่แต่ข้อยบ่เฮ็ดน้ำข้าวปุ้นไว้เนาะมื้อนี้เนาะ คันเฮ็ดน้ำข้าวปุ้นไว้แล้วบ่มีบ่อนเมียนเลยเฮา ข้าวปุ้นก็บ่มา เอิ้นถามสั่งหยังสาวหล้า คักของมาส่งอีแล้วพี่น้อง อันนี้ก็น้องหล้าสั่งสายยางมาเนาะ แต่มันก็เป็นเส้นน้อยๆพี่น้อง แล้วก็ ถังอันนี้น้องหล้าจะสั่งมาใส่น้ำคือตัวที่น้องหล้าหากระมุงแล้วแหละพอดีของมาส่งมื้อนี้เหมาะเจาะ อันนี้ก็คือ อันนี้ของแม่ เอฟ ซี เนาะเพิ่นบ่ได้ออกนามเนาะเพิ่นฝากมาให้เฮาคือขนมจีนพี่น้อง ถือว่าขอบใจหลายๆเด้อมื้อนี้หมานของฝากแล้วก็ของสั่งเองเนาะติ๊งน้อง
แม่
ไปจ้าเอาของเข้าค่ะ พี่เจ้าเบิ่งนี่
ห่อคักแท้เนาะ
โอ้บ่มีฮอดที่จับ
ห่อคักว่ะ
หมานวันหยุดวันแม่
อันนี้จับค่อยสิอุ้มอันนี้
โอ้ย เอออะจะอุ้มมาซะ
อุ้มเอาตัวน้อยนี่
ไปเลย
ฮะ
หมานคักเนาะวันแม่ ได้ของฝากของต้อนหลาย
วันแม่จับไป
ของฝากที่สั่งเองแน่แล้วก็ ของที่ เอฟ ซี เพิ่นฝากให้แน่แล้วก็ของเอื้อยฮักเพิ่นฝากมาแน่เนาะพี่น้องเนาะก็ขอบมกขอบใจหลายๆที่ ฮักแพงบ่ลืมน้องหล้าเนาะ แนวเข้าห้อง เดี๋ยวเราไปแกะเบิ่งข้าวปุ้นข้าว อ่าขนมจีนเรนูพี่น้อง กะแม่ เอฟ ซี ทางเรนูเนาะเพิ่นฝากมาให้น้องหล้า ได้ซีม เดี๋ยวเราก็จะเฮ็ดกินมื้อนี้แหละพี่น้อง จะกินทั้ง ทั้งขนมจีนจะกินทั้งไอ้ ทั้งหน่อไม้เนาะ หน่อไม้น้องหล้าก็จะเฮ็ดเป็นเหยื่ออ่าขนมจีนพี่น้อง นี่ตัวนี้คือที่ซักเครื่องใหม่เฮา ที่เฮา ต่อเกาะออกมา หากระเซ็ตสำเร็จ เดี๋ยวเราจะมัดอันนี้ขึ้นเนาะพี่น้อง มาดูกันจ้า
เอาซึกมาไป
สองบาท จะมัดคืนขึ้นแต่เราจะบ่มัดเข่งปานใดเนาะ แล้วมันสิเห็นหรือบ่ล่ะบัดนี้มันอยู่บนใด ไปแล้ว
ได้บ่ ฮะ ยังโยดคือเก่าวะ
มันต้องแบบนี้ติ
<laughs> คือเก่า
ก็กูคืนแหละ
ฝนตกเนาะไม่แต่นี่เน่งใส่เล็กนี่เบิ่งเนาะ หรือว่าเน่งใส่นี่ปิ่นมานี่
บ่ได้ ต้องมีไม้อยู่นี่
เน่ง เน่งใส่เล็กเบิ่ง
มีงูไหมเนี่ย
เออ เออพอดีน้ำโต่งลงมาใส่เล็กนั่นแหละ เอาไว้บนน้ำโต่งฝนสิตก
ได้อยู่เนาะ ได้เนาะ
นี่
ก็จะตรงอยู่แบบนี้แหละ เก็บของอีกแล้วพี่น้อง อ่ะ หน่อไม้ เขาส้มแล้วเต็มกระซามเลย เดี๋ยวเรามาจะแกะ น่าจะอันนี้ ขนมจีนพี่น้องนี่ สิบห่อ ขอบพระคุณหลายๆพี่น้อง สิบห่อ ถือว่าถุงหนึ่งนี่ได้บ่ถ้วยหนึ่ง
สิบปลายสองสี่หกแปดสิบเอ็ดห่อเด้
ฮะ สองนี่นี่อีกนะ
ปูเออ
สี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสอง
สิบสอง
ของกินแรง มาให้เจ้าป้า
เอาหน่อไม้ใส่ถุงก่อนป่ะ
เออสิไปล้างก่อนทำไม ใส่อย่างขึ้นน้อยแท้
รู้แล้วตอนเจ้าเบิ่งคือว่า
อ้าว
ใหญ่อยู่ได้แล้วนะ
ได้ไหม
อืม คะแนนมันถึงอะถึงอยู่ติ ถึงอยู่ดอกเนาะ
ถึงแล้ว แม่สั่งห้าเมตรเนาะถึงอยู่ที่
ก็บ่ได้น้อยเลย
ตอนนั้นแล้วมันสิบ่ล่ม เออใส่แบบนี้เนาะ
มันก็บ่ได้น้อยเลย
แล้วเอาตัวนี้ไปซุบใส่หั่น
อืม
ซุบใส่หั่นแล้วก็เอานี่ลอก
แกะถังก่อน เอาถังหนึ่งก่อนตั้งอยู่ไสตั้งอยู่นี่บ่
แกะถังกันเด้อ ถังแพ็คดีขนาดพี่น้อง อันนี้น้องลาซื้อมาหนึ่งแถมหนึ่งเนาะราคาสองร้อย ซื้อมาใส่น้ำ ซื้อมาเฮ็ดถังน้ำพี่น้อง แล้วอีกอย่างกับเวลาเราเมื่อบ้านก็จะสบายเนาะ เราจะใส่อัน ของใส่หยังเมื่อก็ได้พี่น้องแต่ว่า อันหนึ่งเราจะใส่น้ำอยู่เนาะอันหนึ่งเราจะเอาเข้าใส่อยู่ใน จะได้อาบน้ำอยู่นี่แล้ว แพ็คดีแล้ว
ตอนยังน้อยน่ะบีบได้อันนี้ แตบ
ใครซื้อรถถีบก็ไปเช่าเอาจากอันนี้แหละ มีตีนนี่ได้
คักเนาะ
รถเขามาเอาอย่าง
มารับเอาคนไปตลาด
ตีนของทั่วอันนี้เลย อืม อันนี้จะเอาไปใส่ ส่งใส่อันนั้นอยู่ใน ปะใส่ปะนี้เนาะ
แม่น
นี่เนาะแล้วก็กระซ้ำปะนี้เนาะ
ยับมานี่ก็ได้นี่ยับมาอีก
นี่
อ่า
มันก็จะเอา อัดกึบนี่เปิดน้ำใส่ อันนี้จะเอาเข้าไปในห้อง
เข้าไปเลย ยังเมียนห้องอีกเลยนี่
รู้สึกกินก่อนได้
พอดีเลย เอานี่ออกเนาะเอาเครื่องมาซักเลยเนาะ
อืม โอเค
มันคือเงี่ยงเนาะอันนี้เนาะ
ฮะ
นี่คือเงี่ยง
นี่อย่างเลยเจ้ากระเบื้องตีนบอตังเลย